เอาต่อไงเนี่ยแขกรับเชิญเขานั่งรอหน้าเม้งจนหน้าเหลี่ยมมาแล้วเนี่ย
ต่อ อ๋อเหรอ
มาดูสิ
อ๋อ ทางงานขอเชิญผู้กำกับหน้าใหม่ของ GTH ที่กำกับเรื่องแรกแต่ว่าเราอาจจะคุ้นเคยดีนะคะในแก๊ง่เมนคุณ
เอ อ ใช มากฝีมือ
มักฝีมือมาก
มากฝีปาก
ใช่ค่ะ
เอาเข้าเถอะแล้ว
คุณปิยชาติทองอ่วมค่ะ สวัสดีค่ะเชิญเลยเชิญเลย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับโอ้โห
เป็นแขกรับเชิญที่แบบว่าฮ่าจะเข้าแล้ว
เอ
เอามาเอาสคริปต์มาเดี๋ยวถามตัวเองตอบตัวเองได้มา
อ
อุ้ยแรง
เออ นี่เดี๋ยวขอกินข้าวนะหิว
ถ้างั้น
เอาไหมให้พี่ก๊อฟไปกินข้าวหน่อยไหม
ถ้างั้นให้พี่เติ้ลนั่งคนเดียว
ต่อ
อ้าว
ตายแล้วตายแล้ว
เออว่ะก็ดีนะให้ถามเองตอบเองมิติใหม่
ฉันคือแขกรับเชิญว่า
พี่เติ้ล เนี่ยพี่จ๊าดเขาอยากรู้ตั้งแต่ข่าวเบรกแรกแล้วอะรายการ
ได้ ว่า
ว่า
บันทึกของตุ๊ดอะ
อ่าฮะ
อืม
ว่าอะไรเราอยาก
ที่ออดิชั่นอะ
อือหือ
ที่บอกว่ามีเพศอะไรบ้างอะ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่ที่พี่แยกแบบสปีชีส์เป็นแบบเก้งกวางหมากกุ้งนาง
อ่าฮะ กัมป
เออ
โบ๊ทบลุกูลับอะไรอย่างเงี้ยมัน
คือ
อ่าฮะ
มีอะไรบ้างพี่
อะไรอ่ะ
ก็เยอะ
พี่ท่องได้ไหม
ก็จำได้ไหมที่ไอเนี้ยเคยพูดไอเนี้ย
ชอล
ชลลี่เคยพูดไว้
ลี่
อื
อ่ะ
เหรอ
ม
กุ้งนางก้ามปูไทเปเบรนี่นิ้งหน่อง
ไทเปวะ
ไทเปไบโอนี่นิ้งหน่องพี่
ไทเปคืออะไรเดี๋ยวก่อนอธิบายเขาไทเป
แยกออกเหรอ
ไม่เข้าใจ
หน่อย
ไทเปคือ
มันเยอะมากอ่ะ
ไทเป
อะไร
ไทเปคือบอกว่าเปย์ไงเอาเงินซื้อคู่ไง
คืออะไรวะ อ๋อเป เอาแล้วมันบอกว่ามันเป็นเพศ
ไม่อันนี้คือเกินจริงไปแต่จริงแล้วมัน
อ๋อคือให้หา
จะมีก็แค่ที่เราบอกในนั้นใช่ไหม
อ่า
มันจะมีคือก้ามปูก็คือแบบว่าเก้งที่
ด้านปูตัวใหญ่
มาโช
อาตัวใหญ
แล้ว
่
พี่หมี
กุ้งนางคืออะไรวะ
ปู
กุ้งนางเออ
กุ้งนางก็เป็นตุ๊กตาน้อยตัวเล็กๆไงกุ้งนางก็กุ้งนางไงอย่างเงี้ยใช่ไงกุ้งนางอย่างเงี้ย
อ๋อกุ้งนางจะคู่กับก้ามปู กุ้งนางคือแบบอ้อยๆตัวเล็ก
บางๆ
อ๋อตัวบิดบิด
ๆ
เล็ก
เขากุ้งนาง
อ๋อที่ชอบเป็น cover อะไรอย่างงี้ป่ะพี่
อะไรอย่างงั้นแล้วก็จะรุกจะรับอะไรอย่าง
อ๋อนั่นกุ้งนาง
อ
เงี้ยก็ได้เพราะว่า
ืม
คือในรายการที่เราหาเราคือแทบจะแบบ
ครับ
เหมือนเป็นแบบเกย์แบบทุกประเภท
ทุกประเภท
ทุกประเภท
แล้วคุณประเภทไหน
สวยสิใช่ไหมนางเอก
เอ้ย
ไม่คุณต้องมีคำจำกัดความของคุณด้วยดิว่าคุณเป็นประเภทไหน
เฮ้ยไม่เห็นต้องจำกัดความ
ต้องมี อะไรอ่ะต้องใช้อะไรเดี๋ยว
อย่าออกสื่อเลยใช่ไหมเพราะตรงเนี้ยเขาเป็นคอผอมาก
เป็นรุก
อุ๊ย
เปล่า ไม่ใช่ อะไร พี่ใจกำลังจะเล่นมุก
ตกใจแม่ต้องแอบหลังโซฟาเลยอ่ะพี่เติ้ล
ไม่คือ react ทุกคนแม่งจริงมากอ่ะ
พี่ใจกำลังจะเล่นมุกว่าเป็นลุกแบบลุกขึ้นมารับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
โอ้ยตายแล้ว
เล่นมุกเฉ ยๆ
แต่เอาจริงนะพี่เติ้ลนะโดนเพื่อนแซวตลอดอยู่แล้วไง
ว่า
คือว่า
เป็นอะไรยังไงรับบทอะไรยังไง
มันไม่มีพรมแดนแล้วตอนนี้
อย่างเงี้ย ใช่
นี
โลกมันไปถึงไห่นแล้วมันเป็นถึง 4G 5G
การ
ใช
แล้ว
สื่อสารว่ะ
่ ความหลากหลายทางเพศมันเยอะ
โลกไร้พรมแดน
ใช่
มากกว่า
จริง
ใช่เอาแนะนำเลยแอปพลิเคชันอะไรนะที่ใช้อยู่อ่ะ
นั้น
อะไร
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวลูกค้าเข้านะ
อ่า
ถ้างั้น
มาพูดคุยกับซีรีส์ดีกว่า
ฉันจะเอาว่าคนดูรู้เรื่องไหมทางบ้านเดี๋ยวว่าเราคุยกันเรื่องอะไร
มา
จริงๆถ้างั้นถามถึง
นี่คุยกันเรื่องรายการหรือคุยกันซีรีส์
รายการก่อน
เอารายการก่อน
รายการก่อนรายการก่อน
ถามหน่อยว่า Diary of Tootsies Project Audition มันคืออะไร
เดี๋ยว
เออมันคืออะไร
ก็คือถ้า แปลภาษาอังกฤษออกก็จะตรงตัวจริงไม่ได้ยากเลย
แปลให้หน่อยดีว่าเอ้ยนี่ไม่ใช่รายการแบบว่านั่นไงเด็ก บางคนบางบ้านเขา
นี่ คนดูมีความรู้มีฉลาดถ้าเรียนภาษาอังกฤษมา
มันไม่เกี่ยวกับมีความรู้บางทีเขาอาจจะเพิ่งเปิดมาก็งงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วสำเนียงไอ้พอดก็ดีเชียวเมื่อกี้
อ๋อโอเค
Diary of Tootsies
ตุ๊ซี่ก็คือ Diary of Tootsies เนี่ยก็คือบันทึกของตุ๊ด Project Audition ก็คือว่าเป็นการโครงการที่การค้นหานักแสดงที่มา
ครับ
อ่
อ๋
แสดง
า
ในซีรีส์เรื่องนี้
อ อ๋อ
ซึ่งแบบ
โอ้ยคนนี้ดี
คือไม่ได้แบบว่าหาแบบมาเป็น extra มาสมทบด้วยนะหา
ครับ ตัวเมน
ตัวนักแสดงนำเลย3 ตัวที่เป็นแก๊งตุ๊ดเพื่อนกันเอาจริงฉันเกลียดชุดตัวเองในนี้เหมือนกันนะ
อื ม
พี่เติ้ลอ้าวแล้วนั
เฮ้ยเขาเขียนทั้งเมือง
กแสดงในวงการแค่นี้ไม่พอให้เลือกหรอหรือว่าใน GTH อย่างเงี้ย
คนนี้แรง
คือมันเป็นความตั้งใจของเราว่
พี่
ครับ
าเราอยากได้นักแสดงที่หน้าใหม่อ่ะ
อืมอืม
คือไม่ได้แบบว่าแบบมีชื่อเสียงอยู่แล้วโด่งดังอยู่แล้วเพราะเรารู้สึกว่า
ครับ
ตัวละคร3ตัวนี้มัน
อืม
character ของมันอ่ะ
อืม
มันต้องการอะไรที่แบบใหม่แบบ fresh นิดนึงใช่ไม่อยากให้ติดภาพ
คือไม่อยากให้ติดภาพอื่นมาไม่ใช่ฮอร์โมนมาอีกแล้วอะไรอย่างนี้
ใช่ เพราะว่าคือคนมันจำเป็นจะต้องเชื่อให้ได้ว่า 3คนนี้มันเป็นมันที่เป็นเพื่อนกันในตัว main จริงๆมันจะเป็น4คนแต่ว่าคนหนึ่งมันจะเป็นผู้หญิงแต่ว่า3ที่คนที่เหลือมันจะเป็นตุ๊ดคือคนมันต้องดูแล้วมันเชื่อว่า3คนนี้มันเป็นตุ๊ดจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อืม อ๋อ ครับ อืม
แล้วสามคนนี้พี่ character เป็นยังไงบ้างอะ
อืม
ก็คือคนแรกก็จะเป็นคุณชาก็คือ
อืม
อ๋อตัวดิฉันที่ต้อง
ในเรื่อง เดี๋ยวอย่านับตัวดิตัวหนู
อันนี้คอสเพย์เฉยพวก low cost cosplay อ่ะ
อันนี้
โลคอยคอสเพย์
ไม่ค่อยได้เรื่องอ่ะ low cost cosplay
นึกว่าเรื่องนาเนีย
ลอง
นี่สิไอ้ The Chronicle อ่ะตัวสิงโตอ่ะ
ทำไม ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่นี่
อัสรานเหรอ
น้องทรายคุณแม่ของน้อง
ไม่ ยังเสียแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเป็นไอคอน
เนี่ย ก็ดูแล้วชื่อผม
ไหนลองดูน้องลองทำท่าน้องทรายดู
ไม่อะ เฮ้ยอยากให้แค่แบบทั้งสุขภาพเส้นผม
เอาไปเล่นหน่อยเอาไปเล่นหน่อยไดอารี่ตุ๊ดซี่เนี่ย
สุขภาพปลีน่อง
เอามาเล่นหน่อยสิเอ้ย
เอาไปรับเชิญหน่อย
ไม่คือเราจะบอกว่า Diary of Tootsies อ่ะ
อืม
ให้คุณผู้ชมมั่นใจได้ว่าอย่างน้อยจะได้เจอตัวที่แบบดูโอเคอ่ะดีๆอ่ะ
อ่า
อ้าวนี่ไม่โอเคเหรอ
เดี๋ยว
เดี๋ยวด่าฉันใช่ไหม
อะไรวะ
คือสภาพอย่างเงี้ยถ้าสมมติตัวคุณชาติจริงๆเขาไม่เห็นน่ะอาจจะเป็นการถอนลิขสิทธิ์ไม่ให้เรื่อง
อืม อ๋อเออว่ะ
คือระงับยุติเลยไม่ให้ทำ
ไม่ให้ทำแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
ก็คงไม่ได้แสดงมาคุณชาหรอกอ่ะคุณชา
แล้ว ปูยิบปูยาอ้าวกลับมาคือคนที่เป็นนางเอกก็คือตัวคุณชาก็คือนางก็จะเป็นแบบว่า
ครับผม
เป็นเกย์หญิงเกย์รักก็คือเ
อืม อืม เก๋ครับ
เกย์รับหญิง
ป็นภรรยาอย่างเดียวแต่
อย่างเงี้ยคือ
อ๋อนี่
ว่านาง
คนกลางถูกป่ะ
นี่นี่
ใช่แต่
พี่
ใช่
ว่านางก็จะมีความสามารถคือก็คืออย่างที่เราจะรับรู้คือจะมีความสามารถด้านการเขียน
ใช่มุมมองอะไรอย่างนี้
ใช่กับการแบบว่าวิพากษ์วิจารณ์สังคมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็จะเป็นตัวนางเอกของเรื่อง
ครับ ครับ
อือหือ
แล้วก็จะขนาบ
อันนี้คือตัวนี่คือจริงหมดเลยใช่ไหมสามคนเนี่ย
อันนี้คือตัวจริงของเขานะครับก็คือคุณชาตัวของคุณกอล์ฟแล้วก็คุณคิมที่แล้วคือเขาก็เป็น
เออ
character ในเรื่อง
อ๋อ
อ๋ออันนี้คือไม่ใช่ตัวแสดงถูกไหม
แล้ว
ใช่ไม่ใช่ตัวแสดงนี่คือตัว
นี่เขาถ่าย
อันนี้ตัวต้นแบบ
original
เล่นๆกันเนี่ยเขาไปพารากอนเขาก็ถ่ายอย่างนี้กันอย่างเงี้ย
ตัวต้นแบบ คุณชานี่จะเป็นคนตัวเล็กที่สุด
ใช่ อารมณ์ในรุ่นเนี่ยเป็นแบบว่าน่ารักน่ารักสวยๆ
แล้วคนตัวใหญ่ที่สุดล่ะคะ
ก็คือคุณกอล์ฟในเรื่องคือคุณกอล์ฟชื่อกอล์ฟ
อืม ครับ
ก็เราก็จะเห็นว่าเราก็จะมีอย่างเงี้ยเยอะก็คือเป็นเพื่อนตัวที่ตัวแบบ
อ๋อ เออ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 แล้ว
ตัวยักษ์อ่ะ แล้วว่าจะเป็นแบบว่าเป็นคนอารมณ์ดี
character ยังไงอ่าอ่า
แบบว่าเฮฮาจะเป็นแบบตัวสร้างความสีสันความบันเทิงให้กับกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อื มครับผมครับผม
นะครับแล้วก็ส่วนคนซ้ายมือในจอใช่ก็คือคุณคิม
อีกคนหนึ่งเนี่ยสวยแล้วนะน่ะ คุณอะไรนะ
ที่คุณคิม
คิมอ๋อคิมคิมอืม
ชื่อคิม คือแต่ตัวละครตัวเนี้ยตัวคิมเนี่ย
ครับ
มันจะถูกปรับ
อืม
พอมาอยู่ในซีรีส์ของเรา
อือหือ
อ๋อให้ปรับยังไงปรับยังไง
ทำไมอ่ะพี่
ต้องบอกเลยไหมหรือจะให้เขา
ปรับยังไง
ได้ไหม
ดูเอาบอกได้เลยแหละเพราะว่าใน audition ก็จะบอกคือจริงๆแล้วก็คือตัวคุณคิมใน
บอกได้แหละไม่เป็นไรหรอกอืม
origi อ่ะก็จะมีความคล้ายคลึงกับตัวคุณชา
ครับ อ๋
อ๋
ก็จะเป็นตัว
ซึ่ง
อ
เล็ก
อ
ใช่ก็คือจะเป็น
คราวนี้ก็จะซ้ำ
เหมือน
แบบนั้นใช่
สิถ้าเอาตัวจริง
กัน
แต่เราก็รู้สึกว่ามันก็จะซ้ำไปเพราะฉะนั้น
ไปเล่น
อ่า
เราก็เลยปรับให้เพื่อให้มันดูแบบ represent คือเป็นตัวแทนของเกย์แล้วก็ตุ๊ดเต๋าสมัยนี้จริง
ครับผม
ๆก็คือเราอ่ะปรับให้ตัวคิมเนี่ย
อืม
กลายเป็นตุ๊ดอารมณ์แบบว่าที่มีความเป็นเกย์อ่ะ
อืม
เหมือนว่า รูปร่างหน้าตาต้องแบบว่าออกกำลังกายเป็นตุ๊ดแบบฟิตเนสอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็แบบดูแลตัวเองแล้วก็คือในเรื่องอ่ะเขาอ่ะจะเปลี่ยนเหมือนจะ
ครับ
turn ตัวเองคือแต่ก่อนเป็นเพื่อนสามสาวสามคนใช่ป่ะแต่เหมือนว่าเขาจะ turn ตัวเองให้มาเป็นรุกด้วยอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้น
อ๋อมีการค้นหาตัว
อ๋อก็
มันก็
เอง
เลยแบบว่าไปในทางก้ามปูพัฒนาตัวเองไปในทาง่ก้ามปู
ใช่ใช ใช่แต่ก็คือเขาแบบเป็นแบบตัวที่แบบผู้หญิงเห็นก็จะกรี๊ดแต่จริงแล้วเขาก็
ๆ
อืม
ชอบผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
คือจะไม่ใช่แบบผมยาวไม่ใช่ลุคนี้เลยก็จะเป็นลุคแบบ
ใช
อ๋อเป็นลุคสะอาดสะอาด
หนวด่หล่อๆหน่อย
แต่จะมีแต่งเมื่ออยู่กับเพื่อนแต่ว่าถ้า
อ๋อ
หมายว่าแต่ว่าถ้าคนที่ไม่สนิทเขาก็จะแบบว่าดูเป็นแบบเกย์ที่เราเห็น
ครับผม
ทั่วไปอะไรอย่าง
ทั่วไป
อืมอืม
เงี้ยนะฮะ
ซึ่งในรายการเนี่ย พี่เติ้ลก็จะเป็นแกนนำหลักในการหาเลย
ใช่แล้วก็จะมีพี่มีคุณชาตัวจริงด้วยแล้วก็พี่เงาะ
อืมมีใครบ้าง ครับผม อ๋อครูเงาะ
ที่ตอนนี้ ใช่ถือเป็นเขาเรียกว่า commentator
acting coach
อาชีพหมายถึงว่า
เออ commentator ด้วย
อืม
เป็นตำรงอาชีพ commentator แล้วเพราะทุกรายการตอนนี้มีพี่เงาะหมดเลย
อืม
ใช่
จริง
ใช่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 
มีพี่เงาะหมดเลย
ถูกต้อง
อืม โอ้ยรูปนี้แมนจ้ะ
นะเกลียดรูปมาก
แมนแมน
ซึ่งวิธีการของพี่ก็แบบไปหาเหมือนคล้ายๆกับ Next Gen เลยนะมี
เออใช่ไหมไป
ใช่
scout มี
สเกลงี้เหรอ
ใช่คือเราแบ่งเป็นสามพี่เงาะสมัยสวยอ้อ
audition มีอะไร
ดูเผินเหมือนหนูเชิญยิ้มเหมือนกัน
ทำไมอ่ะ
โอ้ยแรง
เนี่ยดูดิหนูเชิญยิ้มเหมือนกัน
โอ๊ยทำไมเทียบแต่ละคนเป็นอย่างนี้
ไปแซวเขา เออ
อ่ะต่อต่อ
พี่ครับ คือสามช่องทาง
ครับ
ช่องทางแรกก็คือเหมือน Next Gen นั่นแหละที่เราไป
ค่ะ ไป scout
ตระเวนแต่ว่า
ตะเวนที่ไหนอ่ะ
เราลดลงเราจะเหลือแค่ภาคเหนือแล้วก็กรุงเทพมหานคร
อ๋อเออภาคเหนือเยอะ
scout นะ scout scout
สเกลอ๋อโทษที scout ก่อนโทษทีนะอ่ะล้างใหม่
เออ
scout เนี่ยเราก็จะไปตามที่ต่างๆที่เราคิดว่าจะเป็นการรวมตัวของเนี่ยชาวเฟ้ง
เฟ้ง
อ๋อ
ฟาง
ฟาง
ซอยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เช่น
เช่นที่เฟคคลับ
อืม
เฟคคลับ
อตก
อ๋อไม่เขาย้ายแล้วเขามาอยู่ตรงรัชดาThe
เขาจะเอาเหรอ
อ๋อเหรอ
Next Gen นะครับแล้วก็จะ มี
next gen เพขับ
ที
next gen ว่ะ
่ ผ่านจริงๆเขาจริง
ใช่ใช่โอเคโอเค
จริงๆเขาชื่อผับเฟคขับ
ๆอาจจะเป็น inspiration จาก
The Next Gen
เราด้วย
เอาเหรอโอเคโอเคไม่
ให้ขับเน็กเจน
เฟคคลับ Next Gen
รู้เรื่อง
เฮ้ยเจ๋ง
เออดี
แล้วก็เมื่อกี้ที่เห็นมันจะมี Treasure
ปาร์ตี้ทรชเชอร์
ที่ Party Treasure อันนี้เราก็จะรู้ว่าแบบโอ้รวมแบบว่าเก้งเก๋ๆเต็มไปหมดเลย
อ๋อ อ่า
ครับ
แล้วก็มีคอนเสิร์ตของคุณเมียนชลาทิศ
อ๋
อืม
ตัวแม่
ก็ไปเดิน
จริงๆ
นะ
มา
เขาบอกที่โคราชเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เก้งกวางเยอะนะ
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเขามันมีสวนอะไรที่โคราชที่อาจจะเป็นแบบสวนรวมเก้งกวางรวม
สวนเหรอ
เออเป็นสวนน่ะ
สวน park เงี้ยสาธารณะ
เออเป็น park เนี่ย
ซึ่งจะรวมจ้องกลางคืนหรือว่ากลางวัน
ใช่ น่าจะน่าจะตั้งแต่เย็น
ก็คล้ายๆกับสวนราชวิภา
เฮ้ยเหมือนที่ สวนราชวิภาที่อาไก่กับอาตุ๋ยชอบเล่า
ๆ
ที่ก็ต้อง
อะเหรอ
เออ
ไปยิงเอาหลอดไฟยิง
เอออาจจะอย่าง
ใช่
ให้ไฟ
นั้น
ใช่ยิงให้
แตก
จริงจริงจริงนี่จริง
ไฟแตกแล้วบางทีเจองูอ่ะ
แล้วตำรวจเอางูเหลือมมาปล่อย
จริงเหรอ
เขาบอก
เขาเล่ากันมา
เอาเหรอ
จะว่าไปแค่โจรแหละ
พี่ ไล่คือไล่ยังไงก็ไม่ไปไงเอางูเหลือมไปปล่อยในสวนเลย
เหรอ อ๋อก็เลยปล่อยงูแม่งเลย
ไม่คือเราก็ต้องเลือกไปที่ที่ถ้าไปแล้วเนี่ยเขาจะยอมให้เราตั้งกล้องถ่ายได้ด้วยสิคือถ้าไปอย่างนั้นเขาก็คง
อ๋อ โอเค
แล้ว
ไม่ใช่ไหมล่ะ
เราก็ไปในที่ที่คิดว่าน่าจะเจอ
ดีๆหน่อยอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ที่มาทำงานทางการได้
แล้วได้ไหมได้ไหมไปที่พวกเนี้ย
ก็ได้นะแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่แต่ละที่อะว่าได้เยอะได้น้อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ ครับผมอืม
โอเคโอเค
วิธีการที่สองวิธีการที่สอง
คุยต่อ
อืม
อยากให้ดูแลจริงๆเลือกหน่อยได้ไหมวิกเวิร์กที่ใส่คือหันหลังดีมันเหมือนแบบต้นไทรอะ
ไม่เป็นไรหรอกถึงมันสวยกว่านี้มันก็ไม่ได้ดีกว่านี้
เออ พี่เติ้ลนี่ยังรอบทนะยังรอบท
มันเท่านี้แหละมันได้เท่านี้แหละ
พี่เติ้ล
นี่ต้องผ่อนคอนโดนี่ต้องผ่อนรถผ่อนบ้านเหมือนกันนะพี่
ลองจับหน้าอกดูดิ
สงสารหน่อย
เออลองจับหน้าอกดูลองดู
ทำไมอ่ะ
นมกล่อง
แล้วเกลียดที่แบบช่วงหน้าตัดแบบแบนอะ
ปานมากปานมาก
ป้านอะไม่ได้แบบโค้งมนอะ
เป็นมะเร็งเป็นมะเร็ง
เออ
นี่ดีไปดูการแต่งแบบว่าเป็นแบบเป็นแต่งหญิงสวยๆในซีรีส์
เอ
เอ
นะ
อ
อ
เข้าวิธีการที่สองออดิชั่น
อืม
ออดิชั่นอันนี้เราก็ไปอย่างที่บอกว่าเราเหลือที่ภาคเหนือกับกรุงเทพมหานคร
ทำไมถึงเลือกสองภาค
ครับ
เราคิดว่าเป็นโซนที่มีประชากรตุ๊ดเกย์
สองที่นี้
เยอะ
ที่แบบที่เยอะแล้วก็ดูดี
อืม
อย่างเชียงใหม่อย่างเงี้ยน่าจะเยอะมากเลยนะพี่
เชียงใหม่ดูดีมีศักยภาพอะไรอย่างเงี้ยื
อ ม
อ๋อหลังจากที่เราแบบไปสเกลทั่วประเทศมาหลายๆรายการใช่ไหมอืม
น้องๆเราก็จะรับรู้แหละว่าเหมือนแบบมีแบบว่าโซนไหนที่แบบเขากล้าแสดงออกด้วยเขาน่าจะมาจอยกับ
ครับผม อืมโอเค
โครงการเราอะไรเงี้ย
ซึ่งที่ออดิชั่นก็คือที่เห็นภาพที่เปิดกันไปใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ใช่
ที่แบบว่าเป็นห้องเหมือนกับเหมือน X Factor เหมือนอะไรแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ก็อย่างนั้นเลยเข้ามาแบบโอ้โห
อืม
เออ
ที่คือที่เชียงใหม่ยังพอโอเคเพราะว่าคนไม่ได้เยอะแบบว่าขนาดนั้นแต่โหที่กรุงเทพนี่แบบ
ครับ
ถล่มทลายเหรอ
ล้นหลามเลยใช่ไหม
คือแบบเอ็มโพเทียวันนั้นถล่มอ่ะคือ
อื
รอ
ชั้นห้า
ม
อ่าอ่า
คือ
อืม
อ่าอ่า
สงสารแบบเขาเรียกว่าอะไรนักท่องเที่ยวที่เขาไปมาแถวนั้นนะเขาคงตกใจมากเลยจริง
อืมนี่นี่นี่ดูดิ <laughs> มันการรวมตัวของอะไรใช่ไหม
festival
เออ
เพราะว่าแต่ละคนมาคือแบบ
เขาบอกว่าเป็นงานเกสีรุ้งอะไรอย่างงี้
ใช่คือแต่ละ
เออ
ป่ะพี่
คนมาจัดเต็มแบบว่าเต็มกันสตรีม
อ๋อนางเต็มองค์กันมา
เออ
ใช่แล้วคือบางคนที่เขาไม่รู้แล้วเขาจะ
แล้ว
เอออะไรวะเฮ้ยกูมาซานฟรานเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ว่าโอ้โห นี่คือแบบอะไร อะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่กันตั้งแต่แบบโอ้โหเขามาตั้งแต่8 โมงกว่าจะ
ครับ
กว่าจะเสร็จ
ออดิชั่นเสร็จประมาณ3 ทุ่ม
มืดค่ำ
โอ้โห
ใช่ดึกมาก
ถึงอืมอืม
คือออดิชั่นเสร็จฉันแบบ อ้วกมาเป็นเลือดอ่ะ
จริงเหรอ
อ่ากินขี้เข้าไป
กระอักเลยเนอะ
ซึ่งเธอเหนื่อยมากกว่าจะแบบคัดแบบว่าคนที่ผ่านได้ถูกป่ะพี่
ใช่เนี่ยคือเข้ากันแบบอย่างนี้เลยอ่ะแล้วบางทีแบบมันต้องเร็วมากเพราะไม่งั้นอ่ะเราถ้าเราไม่เร็วอ่ะมันก็
อืมอืม
ไม่ทัน
ไม่ทานคนเขาจะรอไง
ไม่ทันคือ ใช
คืออย่างเชีย่งใหม่เนี่ยก็คือพอคนไม่เยอะมากอย่างที่พี่บอกเนี่ยมันก็จะมีเวลาในการพูดคุยแล้วก็แบบ
มันก็จะพอมีเวลาพูดคุย อะไร
อ๋อ
ให้แสดงความสามารถ
เงี้ย
ครับ
อย่างนี้ป่ะพี่
แต่ถ้าอย่างเงี้ยเราก็จะแบบมีสะท้อนแบบ สะท้อนใจนิดนึงที่แบบบางทีเราต้องแบบ เราต้องใช้สายตาเรามองเร็วมากอะว่าใครใครใครที่ได้แล้วไม่ได้แล้วก็แบบก็ไปเลย
อ่า อ๋อคือบางทีเรายังไม่ได้ให้โอกาสที่เขาแสดงอะไรเลยใช่ไหม
ใช่คือเราจะให้ทุกคนอะได้เต้นอะไรแป๊บหนึ่งแต่แป๊บเดียวอะ
อ๋อ อ๋อ
ไม่ได้นานอะไรเงี้ย
คือก็ต้องแบบเอาว่า30วินาทีนี่ต้องให้เห็นให้ได้ว่าศักยภาพ
ใช่เพราะว่าเนี้ยมันจะต่างจากฮอร์โมนนิดนึงตรงที่ว่าตรงฮอร์โมนตอนที่ไปเราแค่ได้รับ
ครับ
brief ว่า ขอคนที่
หน้าตา
นะมันไม่ใช่มี character ที่มันแล้วความสามารถที่มันจะพัฒนาไปเป็นนักแสดงได้คือแค่เนี้ยมันไม่ได้มี
อืม ครับ
character คลุมไง
อืม
แต่อย่าง
อืม
อ๋อแต่อันนี้
อันเนี้ย
ต้องเอามาเล่นนี่ใช่ไหม
คือใช่คือบทมันเสร็จแล้วด้วยแล้วเราก็จะเห็นอยู่แล้วว่าไอ้การ์ดกอล์ฟคิมเนี่ย
อืม อืม
มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบอะไรที่มันบางคนก็เหมือนแบบความสามารถดีมากแต่ character ไม่ได้
อืม ครับ
มันไม่ได้ใช่ไหมพี่
หรืออะไรเงี้ยหรือบางคนแบบ character มันได้แล้วแต่แบบความ
อ๋อ
แต่ว่าต่อยอดไม่ได้อีก
สามารถ มันยังไงไม่ได้ก็เราก็ต้องแบบ
เอาแล้วมันไม่มีบทอื่นๆในซีรีส์เหรอเล่นกัน3คนเหรอทั้งซีรีส์อ่ะ
ไม่มันคือมันนำไงแต่บทอื่นๆอ่ะ
เราสามารถแบบเก็บคนอื่นไหมเอ้ยมีใช่ไหมคือ
มีแล้วก็ติ๊กไว้ตลอดว่าเพราะคนไหนที่ความสามารถแบบมากๆแล้วแต่ว่า
เก็บใส่กระเป๋าไว้
character ไม่ได้หรืออะไรเงี้ยเราก็จะแบบเฮ้ย
อืม
เอามาแซมแซม
พี่ขอเก็บใช่พี่ขอเก็บใบประวัติน้องไว้แล้วถ้ามีไหนแบบพี่หาบทได้หรือว่าซึ่งมันก็มีบางตัวที่เราแบบก็ติดต่อไปมาเล่นอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ เออเออ
ซึ่งอย่างเชียงใหม่ไปนี่ได้ตัวเยอะไหมพี่
เหมือนว่าที่เข้ารอบมาเหรอ
ใช
อืม
่
เชียงใหม่ได้ประมาณไม่แน่ใจสักประมาณ 3-4 คนอ่ะ
อืมโอ้โห
จากผู้สมัครประมาณเท่าไหร่นะ
ก็คือคัดแบบสุดๆเนาะ
ถ้าเชียงใหม่รอบเชียงใหม่ประมาณ
ไม่ถึงร้อยนะแต่ว่าเยอะเหมือนกันนะพี่นะ
อืมอืม
นั่นแหละ
อืม
แล้วก็จะมาหนักๆที่กรุงเทพ
ครับ
แล้วกรุงเทพนี่หลายร้อยเลยอ่ะ
ผม อืม
ใช่เยอะ
มีเหตุการณ์อะไรสนุกๆบ้างไหมระหว่างที่ไปออดิชั่นเนี่ยไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยเผื่อแบบว่าใครที่เตรียมจะรอดูรายการแล้วแบบ อยากเห็น
ส่วนใหญ่จะเป็น character ของคนที่มาสมัครมากกว่า
อ่าอ่า
คือบางคนแบบ <coughs> คือดีมากอ่ะคือมันมีหลายคนที่ดีมากจนเราแบบ
อืม ครับ
โอ้เราอยากเขียนบทให้เราอยากเขียนบท
เสียดายจัง
อ๋อเขียนเพิ่มให้เลยใช่ไหมเออเออเออ
ใหม่ให้เลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ละคนแบบ แล้วบางคนเตรียมตัวมาแบบมาบางทีไม่ได้อยู่เชียงใหม่แต่มาจากแบบที่อื่นอ่ะ
อ๋
ครับผม
ลำปางมาจากแพร่มาจากอะไรเงี้ย
อจังหวัดใกล้
แล้ว
คือ
เคียง
คนก็มา
เขาพุ่งมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะอย่างพี่
ใช่ แล้วคือบางคนคือบางทีมาเป็นแก๊งอ่ะแล้วรู้ว่าเป็นแก๊งตุ๊ดจริงๆที่แบบเป็นเพื่อนจริงๆแล้วมันน่ารักมากคือแบบ
อืม อืม อืม
ส่วนใหญ่มาจะเป็นแบบสุขภาพจิตดีอ่ะมาแล้วแบบ happy แล้วมา
เออเออเออมาคือร่าเริงเนาะ
สนุกสนานอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมีบางคนที่คือเราอ่ะเป็นเกย์อยู่แล้วเป็นตุ๊ดอยู่แล้วเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าประมาณไหนที่แบบว่า
เออ เออ อ๋อ ครับ
คือเราก็จะเห็นมาแทบทุกประเภทอยู่แล้วอ่ะ
ทุกประเภท
อืมอืม
แต่มันก็จะมีแบบทีมงานผู้ชายบางคนหรือว่า
อืม
คนบางคนที่เขาไม่ได้คุ้นเคยคุ้นชินอ่ะแล้วพอเขาจะโอ้ย
อืมอืม
เฮ้ย
พี่เป็นเหรออะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยจริงอ่ะหรืออะไรอย่างเงี้ยเขา
เออเออเออ
อย่างพี่จันหนวดเขี้ยวเมื่อกี้ที่
ก็แบบ
เออ
ถอดไปที่แบบ
เออเออ
หนวดแบบเหมือนชาวบ้านบางระจันมากอ่ะไม่น่า
ใช
จริงจริง
เป็น่สาวเลยเนาะ
คือถ้าเราเจอเราจะแบบเอ๊ะกลัวได้ว่าเอ๊ะเขาจะทำอะไรเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องดูอ่ะต้องดูแล้วหลาย
จริง เออ จริง
character เราว่าก็แทบจะรวบรวมเอาแบบว่าเกย์ตุ๊ดเก้งกวางทั้งทั่วแบบ
ทั่วปัตตภี
ซึ่งอย่างที่เห็นเนี่ยนอกเหนือจากที่บอกว่าเป็นเกย์เก้งกวางยังมีผู้ชายแท้ๆ
อืม
ใช
ที่มาด้วย
่
อืมอืม
ใช่มีผู้ชายแท้ๆด้วยเพราะว่าในคุณสมบัติอะเราบอกแล้วว่าขอแค่มีคุณมีร่างกายเป็นชาย ข้างในคุณจะเป็นอะไรก็ได้
อ๋อ คือก็มา acting เอา
ใช่มันก็มีผู้ชายบางคนที่แบบอยากลองอยากมาอะไรอย่างเงี้ย
อื
อ๋อเออแล้วเป็นไงแล้วมาดูแล้วเราจับได้ไหมเรารู้ไหมว่าเขาเป็นหรือไม่เป็นถ้าเขาแอปมาอย่างเงี้ย
ม
ไม่เขาไม่ได้แอปหรอกเขาก็จะบอกว่าเขาเป็นผู้ชายแต่เขาอยากมาเล่นอยากมาลองดูใช่ก็ให้เขาลองท
อ๋อเป็นผู้ชายเลย อยากมาเล่นเป็นกระเทย
แล้วไทป์นี้มีผ่านไหมพี่
เออแล้วเป็นไงบ้าง
ำซึ่งมันมีบางคนที่แบบเอ้ยเราก็ดูว่าเป็นพัฒนาได้เราก็เอาเข้านะ
อ๋อ อ๋อ
เพราะอย่างที่บอกว่ามันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งถ้าแบบถ้าเป็นผู้ชายแล้วทำได้จริงๆให้คนเชื่อเราก็
เออ
เออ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 
เอาไง
ใช่ใช่เพราะว่ามันก็มี
เออ
เราไม่ได้จะ
ดาราหลายคนนะที่เล่นแบบว่านั่น
ใช่ เราไม่ได้จำกัดว่าเฮ้ยกูจะต้องเป็นตุ๊ดข้างนั้นคือมันเป็นการแสดงไง
อืม เออเออ
อืม
ถูกไหมล่ะนั่นแหละ
อืม
อืม
นะครับ
แล้วนอกเหนือจากอย่างที่พี่บอก scout
มีอีกวิธีใช่ไหมฮะ
อืม
audition แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือ
อ่าฮะ
คือ cast
คือการ casting อันนี้เราไว้อุดรูรั่ว
ยังไง
อ๋อเผื่อว่าตัวไหน
อืม
เผื่อ
ยังไม่ยังขาดไปจริงๆหาไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอพี่
คือบางทีการเราไป audition อย่างเงี้ยหรือว่าการที่เราไป scout อย่างเงี้ยมันก็จะมี ปัจจัยเป็นไปได้ที่ว่าคนคนนั้นอาจจะไม่อยู่ในนั้น
ครับ
อืม
หรือคนคนนั้นอาจจะไม่กล้ามาสมัคร
อืม
อ่
อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหมหรื
อืม
า
อว่าคนคนนั้นเหมือนบางทีแบบเขา
อืม
เขาเรียกว่าอะไรบางทีเราต้องใช้สายตาของ casting อ่ะ
ครับ
ช่วยมองให้เราหน่อย
อืมอืม
ว่าแบบเฮ้ยคนนี้อาจจะมีแววนะหรืออะไรเงี้ย
อืมอืม
อย่างเงี้ยเราก็เลย
แล้วทำยังไงวิธี casting นี่ไปทำยังไง
ก็คือเราก็ให้ casting ของเราเนี่ยแหละเหมือนแบบก็ไปเรียกเขามาใช่แต่ว่า
อ๋อ เออเหมือนทำ casting ทั่วไป
คือยังไงก็ตาม casting เนี่ยเราจะเรียกเข้ามาจากรอบแรกซึ่งเราจะไม่ได้เห็นเขาเป็นตัวจริงอยู่แล้วแต่เราจะเลือกเขามาและสุดท้ายอ่ะเขาก็ต้องมาเข้าในรายการ
ครับ
audition อ่ะคือเข้าแบบ
อ๋อเอามาเข้ากระบวนการ
ผ่านทดสอบทุกอย่าง
ก็คือ
เหมือนกับคนที่ออ
อืม
แสดงว่าก็จะได้มาเป็น20-30คนแล้วก็ค่อยมาคัดอีกหนึ่งที่
ดิชั่นแล้วก็ scout ใช
อื
ใช่
ม
ซึ่งเราก็ต้องดูอีกทีว่าสุดท้ายแล้วใครเหมาะสมที่สุดใครมีความสามารถที่มีศักยภาพที่สุดอะไรเงี้ย
อืม
ครับผม
ซึ่งจริงในรายการเนี่ยมันจะสนุกสนานเฮฮามากเลยถูกไหมเพราะถ้าฟัง character ตุ๊ดกระเทยเกย์มามันต้องโชว์ความสามารถที่มันตลกอะถูกปะ
ใช่มันสนุก ใช่ใช่แล้วคือแต่ละคนที่เอาความสามารถมาโชว์เลยจะโอ้โหคือคนเหล่านี้คือแบบครบเครื่องเรื่อง
เออ อืม
เป็นมรดกชาตินะ
มากๆ ใช่
อืม
ใช่ไหม
จริงๆแล้วแต่ละคนเขามีความสามารถที่เราแบบโอ้โห
อืมอืม
โอ้โห
ว้าวมาก
เออ
ว้าวมากคือบางคนถึงขั้นบอกว่าหุยน้องขอบคุณมากที่แบบให้เกียรติมาแบบมาสมัครรายการนี้
เออเออ เออ อ๋อ เออเออเออ
แล้วบางคนบอกว่าความสามารถต้องไปดูอ่ะมันแบบจริงๆอ่ะแล้วหลากหลาย
อืม
อืมอืม
หลากหลาย character หลากหลายลักษณะ
พี่ต้องดูนะเผื่อจะเอาไปใช้ปัญจลักษณ์ไง
เออเผื่อใช้ทำ
จริงๆมัน
เออ
มี
จริง
ปัญจลักษณ์มี
ใช่ไหม
มีเธอต้องเห็นในอะไรไม่รู้เขาตัด
มี อืม
ดัดตรงดัดตัวอะไร
ตีมผ้าเลย
เออ
พี่เอาเหรอ
เออเออเห็นแอบเห็นแอบเห็นแวบแวบ
ตีมผ้าเลย
เออ
นั่นแหละนะแล้วก็คือแล้วพอไอ้ความน่าสนใจคือสิ่งที่คนที่เข้ารอบอ่ะจะต้องเจอ
อืม
ๆครับ
เหมือนบททดสอบที่เราจะต้องให้เขาผ่านแต่ละอันเพื่อ
ใช่อยากรู้ว่ามันมีบททดสอบอะไร
จะหา
เออ mission mission
บ้างอ่ะพี่แบบพอจะ
มันมี mission มันจะมีบอกได้ใช่ไหมบอกได้ใช่ไหม
คร่าวๆคร่าว
คร่าวๆคร่าวๆ
คร่าวๆคร่าว
พอเป็นน้ำจิ้ม
ก็คือ มันจะมี mission ที่จะทำให้คนคนหนึ่งอ่ะกลายเป็นตุ๊ดแบบเต็มตัว
อ๋อเหมือนเป็น
ๆ
ตุ๊ด
mission ใน
อ๋อ
หนึ่ง
การฝึกเป็นตุ๊ดอย่างเงี้ยเหรอพี่
ตุ๊ดหนึ่งตุ๊ดอ่ะมันจะต้องอะไรที่จะเป็นตุ๊ดที่แบบว่างามพร้อมอ่ะที่ไม่ใช่แบบอีเนี้ย
ๆตุ๊ดหนึ่งตุ๊ด ไม่หรอก
ฉันไม่สวยตรงไหนนะ capture หน้าจอแล้วเอาปากกามาวงได้เลย
คือจะยิ่งให้ตัวเองประจานตัวเองเข้าไปอีกถูกไหมคือกล้าสู้
เดี๋ยวพี่นาทีนี้ไม่มีคำว่ากลัวแล้วอ่ะพี่มีแต่สู้อย่างเดียว
เฮ้ยเจ๋งว่ะนาทีนี้มีคำว่ากลัวแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน กูเนี่ยกลัวอยู่เออ
อ่ะ
เหมือนผ่านทุกอย่างในชีวิตมาแล้วเนาะ
ไม่มีอะไรต้องเสียแล้วถูกไหม
พี่ปีกว่าแล้วเนาะมันต้องเสียอะไรอีก ฮะ
เออ
สวยสวยหนูก็เป็นในแบบของหนู
เออ
อ๋อ
ที่คนอื่นไม่อยากเป็น
ทำไมต้องมองบนทำไม
ที่
ที่คนอื่น
ต้องมอง
คนอื่นไม่อยาก
ไม่อยากเป็น
บนเออเกลียด
เป็น
นั่นแหละก็ลองดูเราดูกันแต่เราว่าแบบ
อ่า เราลองไปฝึกตามรายการไหม
สนุก
เออ
เผื่อได้เป็นตุ๊ดได้บ้าง
เออใช่พี่เฮ้ยจัด
เออนะ
พี่จันไม่ต้องฝึกแล้วมั้งหลายเรื่องแล้ว
สบายแล้ว เล่นได้เลย happy เลย
เอ อ
เออเออเออ
จริง
ไม่เคยจะได้เป็นผู้ชายเลย
จริงๆถ้าจัดอยู่ในร่างเดิมเนี่ยอาจจะได้อยู่นะ
แต่นั่งตอนนี้มันไม่ไหวแล้วเนอะ
ตอนนี้ระเบิดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
บวมมาก
แต่ก็ไม่เท่ากับอีกอบตัวที่ก็อย่างนั้นไง
อ๋อเออเออ
อ๋อมันกลางๆไปเนอะ
มันกลางไปเลยอย่างเงี้ย
เออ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 โอ้ตาย
อ่ะสุดท้ายให้ฝากรายการกันหน่อยเพราะว่าวันเสาร์หน้าไม่ใช่เสาร์นี้นะเสาร์หน้าจะ
ฝากรายการหน่อย
on air EP ที่1แล้ว
ครับผมก็ฝากติดตามเนาะหลายคนที่ทั้งคนที่มาสมัครเองรวมถึงว่าคนที่แบบอยากดูว่าซีรีส์เนี้ยสุดท้ายแล้วพอมันออกมาเพราะมันมีหลายคนติดตามแฟนเพจนี้อยู่
ครับ
ทำไมหาว
เฮ้ย
ง่วงละได้เวลาง่วงละ
ฉันพูดไม่น่าสนใจขนาดนั้นเลยถูกป่ะ
ไม่ง่วงเองง่วงเอง
คือก็อยากให้ดูว่ากว่าที่ซีรีส์เรื่องนี้เหมือนจะได้นักแสดงนำทั้ง3คนนะทั้ง3ตัวเนี่ยเหมือนแบบเราผ่านกระบวนการคัดเลือกแล้วคนที่เขาลองมันจะต้องเจออะไรบ้างอะไรเงี้ยซึ่งเราว่าแบบ
ครับ อืม อืม
ในมันแซ่บมันสนุกแน่ๆแอบดราม่าเบาๆด้วย
ตลกแน่นอน
สนุกแน่นอน
มีดราม่าด้วยเหรอพี่
ม
มีกี่
ี
EP พี่
12
12 ยาวเลยนะ
โอ้ย 12 EP
โอ้โห
โหเยอะมาก
เยอะนะ
เออ เยอะมากเลยอ่ะ
เยอะจะเท่าฮอร์โมนเอา
เดี๋ยวนะ12คือเนื้อซีรีส์ถูกป่ะพี่
ใช่12 EP ทำไม
อ๋อโอเคโอเค
บอกก็ต้องเนื้อสิเขาไม่มีตอนศูนย์จะมีตอนศูนย์เขายังไม่มีเรื่อง
ไม่นึกว่าพูดถึงออดิชั่นไง
อ๋อหมายถึงว่าออดิชั่นเหรอ
อ้าวออดิชั่นเหรอ
แล้วถ้าออดิชั่นนี่มีกี่สัปดาห์
ออดิชั่นประมาณ8 เท่าทีประมาณ 8
8
แต่ก็ไม่ได้น้อยกว่ากันเลย
8 หรือ 9 9
9ใช่ไหมก็พอกันแหละ
พอกัน
มันแบบตั้งโอ้โหตั้งแต่ที่เราไปสเกลนั่นนี่ใช่แล้วมันก็แต่ละด่านที่เขาเจอ
คือมันละเอียดใช่ไหม ตัดมาให้สนุกนะเว้ย8เนี่ยยืดอย่ายืดนะเออ
สนุก สนุกไม่ต้องห่วงแล้วก็
โอเค
เออ
เหมือนแบบมันจะมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอะไรนะที่ตอนท้ายที่มันจะต้องถ่ายอ่ะเป็นอะไรนะที่มันแยกกันถ่ายเหมือนฮอร์โมนอ่ะ
เป็น
ทำไมฉันถึงลืมคำนี้
เหมือนเป็นเรื่องเล็กๆ
แล้วสิมันต้องถ่ายอะไรนะ
อะไรอ่ะ
อะไรวะ
ที่เหมือนมันเป็นโจทย์ให้แล้วเราต้องถ่ายอ่ะ
ไม่รู้
อะไรอ่ะ
หมดเวลาแล้วเขาบอกว่าหมดเวลาฝาก
เอาเถอะ
showcase
เลยค่ะฝากเลยค่ะ
showcase
อ๋อ showcase
ถูกต้องแล้วมัน
โอเค
อ๋อ
มีแบบนั่นแหละลองดูติดตามกัน
โอเค
โอเคจ้า
นะครับก็
อ่ะ
จ้า
วันเสาร์
เสาร์
หน้า
4 ทุ่มครึ่งนะครับ GMM 25นะครับส่วน GTH On Air ก็เที่ยงคืนคือดูฮอร์โมนจบก็อย่าเพิ่งไปนอน
อ่ะ
ดูต่อเลย
ครับ
ใช่ถ้าพ่อแม่ให้นอนก็บอกไม่เอาหนูจะดูผู้ชายนะเด็กผู้ชายพูดอย่างนี้ไม่เอาหนูจะดู
ดูต่อเลย อ่า
ไปแล้วลุงตู่มาแล้วเฮ้ย
โอเคโอเค
โอเค
โอเคโอเคโอเค
ขอบคุณพี่เติ้ลนะค
ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับพี่
ประกาศ Facebook Comment กันหน่อยละกันนะคะให้รางวัลของ Movie Plus นะคะ
ครับผม
มีนคนเดิมเพิ่มเติมชื่อมีนนะคะหนูเป็นผู้หญิงที่เพื่อนบอกว่าเป็นกระเทย
อืม
แฮชแท็กเสียใจแฮชแท็กร้องไห้หนักมากนะคะอีกหนึ่งคนนะคะคุณกันนะคะสุพนิชนะคะ
อืมครับ อืม
เห็นอะไรสีม่วงก็สวยไปหมดเลยอะค่ะ
ครับผม
โอ้โห
ถูกทางแล้วค่ะ
ของผมอีก3อันนะข้อความแรกนะครับคุณนงอะไรสักอย่างภรรยาผมมีงูครับ
โอ๊ย
แย่
อีกอันหนึ่งคือคุณลูกนัทนะครับสวมกอดเพื่อนผู้ชายแล้วสูดดมกลิ่นเหงื่อของผู้ชายแล้วถอดเสื้อที่ไปใส่กอดผู้ชายเก็บไว้สูดดมต่อก่อนนอน
ครับ แย่
อันนี้คือโจ๊กจิตแล้วล่ะ
แล้วก็ปิดท้ายคุณวัชรากรแอบมองผัวเพื่อนค่ะ
ครับ แย่
ดีค่ะ
ดี
โอเค โอเค ขอขอบคุณเสื้อผ้านะคะ always ค่
ครับ
หมดเวลา
ะ
GANG 'MENT แล้วทั้ง 5 วันนะครับติดตามได้ใหม่สัปดาห์หน้าจันทร์ถึงศุกร์นะครับวันถึงวันศุกร์
ครับ
GANG 'MENT คุยยกค่ายนะจ๊ะ
โอเค
สวัสด
สวัสดีค่
ี
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ะ
ที่มันไม่จริงความสุขที่ใจต้องการที่สุดมันคืออะไร Dig it.